น่าทึ่งนะ บุรุษหนุ่ม ผู้องอาจสง่างาม มีอนาคตทางโลก ที่เจิดจ้า แต่กล้า หาญองอาจประกาศ จะบวชอุทิศชีวิต ถวาย เป็นพุทธบูชาเนี่ย ดูกันแล้วกัน วันที่หลวงพ่อบวช วันที่คุณยายปลื้มปิติ วันที่คุณยาย ปลื้มที่สุดเลย เห็นไหม เนี่ยหลวงพ่อยังหนุ่มอยู่เลยนะเพิ่งบวชบัดนี้ อันนี้คุณยายแข็งแรงตอนนี้ เนี่ยอันนี้คุณครู ไม่เล็กตอนนี้ มาอยู่กับหลวงพ่อแล้ว แล้วเรามั่นใจ ตอน ปี 2515 เจอหลวงพ่อเป็นครั้งแรก ตอนนั้นเราก็ยัง เรียนหนังสืออยู่นะ มาฝึกธรรมทายาท กับคุณครูไม่เล็ก เจอท่านคุณครูไม่ใหญ่เป็นครั้งแรกเห็น ใช่แล้วนี่คือผู้ที่ เราตามหามานาน เรามั่นใจเลย แล้วนั่งดูนะ คนที่อยู่ด้วยกันแบบนี้ ที่เขา ไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะ มันตรงข้ามเลยนะกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเนี่ย จะเป็นคนที่เรียบง่ายนะ ส่วนตัวของท่านสมถะที่สุดเลยเรียบง่าย ท่านบอก ยังไงก็ได้ แต่ถ้าเรื่องของศาสนาเรื่องของส่วนรวมแล้วนะ ทุกอย่างต้องเป๊ะ ตอนที่หลวงพ่อไป นำหมู่คณะไปบัติธรรมที่ เชียงใหม่ ที่นั่นหลวงพ่อไปเยี่ยม ที่ผาดำเสร็จแล้วท่านก็ ประกาศ มโนปณิธานอันสูงสุด ซึ่ง เราฟังแล้วเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อ ท่านช่างองอาจสง่างามจริงๆเลย ท่านประกาศที่ผาดำ เอารูปนี้ไปก่อนก็แล้วกันสมมติว่านี่อยู่บนหน้าผาดำนะ อยากฟังกันไหม ท่านว่านะ ยืนที่หน้าผาดำมองไปแล้ว ข้างหน้ามันจะ เป็นเมืองเชียงใหม่ ชีวิตของผู้คนยังกับมดปลวกเต็มไปหมดเลยแบบนี้ ท่านอยู่บนผาบนยอดดอยมองลงมาเบื้องล่าง เหมือนกับผู้ที่อยู่เหนือความสับสนวุ่นวายของชาวโลกแบบนั้น แล้วท่านก็ประกาศ ทวยเทพผู้สถิตณผาดำเอ่ย ข้าผู้ครองผ้ากาเสาพัด อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ จะขอปักธงรบ อหิงสา ปรโมธัมโม ขึ้นณที่นี้ในดวงใจข้า เหนือขุนเขาอันเป็นสิริ ซึ่งเป็นที่สถิตแห่งจอมไทย ข้าขอประกาศว่า ข้าจะขอพลีชีพนี้เพื่อพระพุทธศาสนา จะบ่มบารมีให้แก่รอบ จะยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ ตราบใด ที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ยังเข้าพระนิพพานไม่หมด ข้าจะอยู่เยี่ยงนี้ เพื่อย่ำธรรมเพรี โปรดสัตว์โลกต่อไป และจะขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ขอสันติสุขจงมีแก่สรรพสัตว์เทอญ ธรรมชโยภิกขุ พุทธศักราช 2520 38 ปีมาแล้ว เพราะบทนี้เองที่ทำให้คนหนุ่มๆหลายคน ตามมา บวชอุทิศ เพื่อที่จะ ตาม หลวงพ่อสร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม จะหาคนที่องอาจประกาศกล้าแบบนี้ ไม่ง่ายนะ เพราะงั้นพวกเราเอง ต้องอธิษฐานตามติดตามหลวงพ่อสร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดธรรม แล้วก็อย่าได้พลัดพรากจากท่านไป เวลาท่านมีโครงการอะไรก็ตามเนี่ย ท่านล้วนแต่เอาบุญใหญ่ให้พวกเราทั้งนั้นนะ เพราะการที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย มันไปด้วยบุญเล็กๆน้อยๆไม่ได้ ต้องเป็นบุญใหญ่ แล้วท่านทำทีเนี่ย เหมือนกับแข่งกับเวลาจริงๆก็คือแข่งกับเวลาแหละ ท่านรู้ว่าสังขารของท่านเนี่ย มันกรอบ ขาข้างหนึ่งก็บาดเจ็บ ไม่ถนัด ท่านไม่ยี่ละเลย ทำบุญแข่งกับเวลา ทั้งทาน ทั้งศีลทั้งภาวนาหลวงพ่อชวน พวกเรา ลูกๆแล้วก็ชาวโลก ทำกันมาตลอดสั่งสมกันมาตลอด แล้ววันนี้ก็เป็นวันสำคัญของพ่อด้วย เพื่อพ่อ ทำได้ไหม
GBN Global Buddhist Network. Discover Peace Within.